รางวัลอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะโทรศัพท์มือถือ LG T300 นะคะ3
2 1โอ้ยอิจฉาไหมคะ
อิจฉาจังเลย
ถ้าใครแบบว่าพลาดโอกาสนะคะ เดี๋ยวเตรียมใบเสร็จโทรศัพท์มือถือรุ่นอะไรก็ได้
ค่ะ
เพื่อที่จะใกล้ชิดคุณรุจเดอะสตาร์ในการขอลายเซ็น
อีกหนึ่งท่านใกล้ชิด
เย้
ค่ะ
ทำไม นี่มีเช็ครูปกันด้วย
ใช่ค่ะ
มีเช็คพี่รุจทำไมแฟนคลับพี่รุจทุกคนต้องแบบก้มหมดเลยอะคะ
อีกหนึ่งเครื่อง
คัดสรรมาแล้วต้องไซส์นี้เท่านั้น
ค่ะ
เย
เย้
โอ้โห เกาหลีสุดๆนะคะ แต่ละท่าน เหมือนแบบ
ถ่ายรูปกันอย่างจุใจเลยนะคะ
โอ้เรียกว่างานนี้มีแต่กิจกรรมดีๆจริงๆ 2 3โอ้โห
มาอีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ อยากจะโชคดีอย่างนี้นะคะ LG Mobile ค่ะ สามารถให้คุณได้ใกล้ชิดกับดาราคนโปรดนะคะ ของคุณได้เพียงแค่คุณซื้อโทรศัพท์มือถือ LG ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าพลาดนะคะ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งช่วงต่อไปเราจะทำการแจกลายเซ็นคุณรุจเดอะสตาร์เพราะฉะนั้นใครมีใบเสร็จของ
ค่ะ
LG Mobile รุ่นอะไรก็ได้ เตรียมตัวให้ดีเลย เดี๋ยวคุณจะได้ขึ้นมาใกล้ชิดกับคุณรุจเดอะสตาร์บนเวทีแห่งนี้ค่ะ รวมทั้งนะคะท่านที่อยู่ภายในงานนะคะ ก็สนใจนะคะกิจกรรมต่างๆ ก็สามารถเดินชมได้ เรามีโซนข้อมูลด้วย
ใช่ค่ะนะคะในสำหรับโซนข้อมูลนะคะ ก็จะอยู่บริเวณด้านรอบนะคะของบูธของเราค่ะ และจะมีการจำหน่ายด้วยนะคะกับโทรศัพท์มือถือ LG ทุกรุ่นด้วยค่ะ ซึ่งนะคะตอนนี้ค่ะเราได้มีนะคะเป็นในส่วนของ Double Bonus ด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะใครที่มีในส่วนนะคะของ
เราลำดับกันไปตรงกลาง
ใบเสร็จ เชิญค่ะใครที่มีในส่วนของใบเสร็จโทรศัพท์มือถือ
หมดยังคะ
LG Mobile นะคะขึ้นมาเลย เราจะมีการแจกลายเซ็นของคุณรุจเดอะสตาร์ด้วยค่ะ มาเลย
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการแจกลายเซ็นให้คุณนะคะเตรียมใบเสร็จ
ค่ะ ใช่
ในการซื้อโทรศัพท์มือถือ LG Mobile รุ่นใดก็ได้ แต่ว่าต้องถือกล่องขึ้นมาด้วยนะคะ
ต้องถือกล่องขึ้นมาด้วยอ้าวโอเค 1 2 3 มาเล
มาเลยค่ะ
ย ทั้งแจกทั้งถ่ายรูปเป็นไงคะ
โอ้โห
แค่เห็นนะคะดิฉันก็อยากจะซื้อ LG Mobile สักหนึ่งเครื่องแล้วค่ะ กับการที่จะได้ลายเซ็นแล้วก็ถ่ายรูป อยากจะกรี๊ดให้ดังๆจริงๆ
เรียกได้ว่าโอ้โหงานนี้พิเศษจริงๆเลยนะคะ ที่แบบว่าคุณจะได้มา
ใกล้ชิดกันแบบห่างไม่ถึง2นิ้วเลยค่ะ
ถูกต้อง ซื้อโทรศัพท์มือถือ LG ที่ฟังก์ชันครบครันแล้ว มีของพรีเมียมมอบให้ด้วย นี่ค่ะเรามีพิเศษวันนี้เพิ่งเพิ่มขึ้นมาค่ะ
ค่ะเป็น double bonus นั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณนะคะจะซื้อในส่วนของ